สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณไร้ผู้ต้านของฉินหนานและวันนี้จะเป็นตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพร้อมแล้วชมกันเลยพวกเจ้าสองคนก็ด้วยตายไปซะ หืมหรือว่านี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าตาประทับหนานเทียนอย่างนั้นเหรอนี่คือตาประทับหนานเทียนมันจะเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าคนผู้นี้สังหารศิษย์คนสำคัญของแดนเทพหนานเทียนถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำอันตรายอันใดต่อเจ้าเจ้าก็ไม่สามารถลบมันออกได้เช่นกันเรายอดฝีมือของแดนเทพหนานเทียนจะไล่ล่าเจ้าจากรอยประทับนี้แหละ ให้พวกมันมาได้เลย จอมยุทธต้วนฉิงยังไงซะวันนี้เจ้าก็ฝ่าฝืนกฎของเราเจ้ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการออกจากเมืองลินหลานแห่งนี้ ย่อมได้ นอกประตูเมืองลินหลัง ฉินหนานข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกล้าสังหารหนิงเจียงเฟย ถือว่าเราติดกับดักพวกเขาเสียแล้วพวกเราควรย้อนกลับไปที่พันธมิตรอริสวรรค์ก่อนเพื่อกำจัดตาประทับนี้ เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกผู้อาวุโส ในเมื่อการทดสอบก็ยังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งเดือนถึงจะเริ่มเหตุใดเราไม่ใช้โอกาสนี้ให้เป็นโอกาสที่ดีของเราแทนล่ะข้าจะได้ปะทะกับศิษย์ของแดนเทพหนานเทียนและข้าจะได้รู้สักทีว่าพวกเขามีวรยุทธ์แข็งแกร่งเพียงใด ภายในคฤหาสน์ณแดนเทพหนานเทียนอาณาจักรกึ่งเทพ คลิกคลิก หืม ตุ้มตุ้มตุ้ม ผู้ใดช่างโง่เขลายิ่งนักถึงได้กล้าสังหารศิษย์แห่งแดนเทพหนานเทียนของพวกเราถ่ายทอดคำสั่งของข้าออกไปไม่ว่ามันจะหนีไปบนฟ้าหรือใต้ปฐพีก็ต้องจัดการมันให้ได้ เทือกเขากิเลน ฉินหนานในตอนนี้เจ้าก็สามารถผ่านการทดสอบในรอบที่หนึ่งแล้วซึ่งทางพันธมิตรอริสวรรค์ก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้เจ้ามากมายนักในเทือกเขากิเลนนี้อาจช่วยให้เจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเพราะฉะนั้นแล้วทางพันธมิตรอริสวรรค์ของเราจะมอบแผนที่ของเทือกเขาแห่งนี้ให้แก่เจ้า นี่คือแผนที่เทือกเขากิเลนในเมื่อทักษะดวงตาของเจ้านั้นแข็งแกร่งกว่าของข้าเพราะฉะนั้นเจ้าจะเป็นคนนำทาง ได้เลยครับท่านผู้อาวุโส เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกัน ข้าสังเกตเห็นดอกไม้สีแดงเช่นนี้ภายในรัศมีสิบลี้รอบกายของพวกเราถึงแม้ว่ามันจะดูธรรมดาหากดอกไม้เหล่านี้ถูกจัดตั้งในตำแหน่งที่เป็นค่ายกลขนาดยักษ์ถ้าหากข้าคาดเดาไม่ผิดแล้วล่ะก็มีใครบางคนอยู่แถวนี้ ฟุบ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 เจ้าเด็กน้อยนับว่าไม่เลวเลยเจ้าถือเป็นคนแรกที่ค้นพบค่ายกลอันแท้จริง ถ้าหากเจ้ายอมส่งมอบสมบัติทั้งหมดที่เจ้ามีออกมาให้คุณชายชื่อเยี่ยหงผู้นี้แล้วล่ะก็ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ก็สามารถยกให้ได้ล่ะนะถ้าหากเอาชนะข้าได้ เฮ้ยช่างโอหังยิ่งนักพี่น้องของพวกเราช่วยสั่งสอนเจ้าเด็กน้อยนี่ให้รู้ถึงฝีมือของพวกเราที ได้เลย หืม เอ๊ะหัวหน้านั่นมันอะไรกันนะ นั่นคงจะเป็นปรากฏการณ์ของขุมทรัพย์ผู้อาวุโสพวกเราไปกันเถอะไม่ต้องสนใจพวกนี้ให้เสียเวลาพวกเราหรอกได้ ฟุบฟุบ พวกเจ้ามัวรออะไรกันอยู่ไล่ตามพวกเขาไปเดี๋ยวนี้ในป่าลึกของเทือกเขากิเลน เอ๋นั่นคือร่องรอยของตาประทับหนานเทียนหรือว่า เขาคือคนที่ฆ่าหนิงเกียนเฟยเขาคงจะมีความแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเพราะฉะนั้นข้าควรจะบอกเหล่าศิษย์พี่และผู้อาวุโสก่อน ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง มีข่าวลือมาว่ามีสถานที่ประกอบพิธีที่สร้างขึ้นด้วยโลหิตของกิเลนโบราณซึ่งที่นั่นจะมีต้นไม้และสมุนไพรที่หาได้ยากยิ่งซึ่งพวกมันเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นหลังจากได้ดูดซับเอาโลหิตกิเลนเข้าไปเท่านั้น ถ้าหากผู้ใดได้รับสมุนไพรพวกนั้นไปแล้วล่ะก็ย่อมถือเป็นโชคดียิ่งนักผู้อาวุโสอี้เฟิงดูเหมือนว่าพวกเราจะโชคดีแล้วละ เจ้าพวกมนุษย์เจ้ากล้าฝ่าเข้ามาถึงที่แห่งนี้จงตายซะ เอ๊ะต้นกิเลนนี้มีสติปัญญาด้วย บัดซบเอ้ยผู้คนจากแดนเทศนานเทียนกำลังมาที่แห่งนี้พวกเขามีทั้งสิ้นสิบสามคน ท่านผู้อาวุโสข้าจะปล่อยให้ท่านรับมือกับสถานที่ประกอบพิธีกิเลนสำหรับพวกเขาทั้งสิบสามคนนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง ได้เลย เฮ้อคงจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาเลยอัจฉริยะห้าคนและผู้อาวุโสแปดคนแห่งการจัดอันดับเทพ เจ้าคือผู้ที่สังหารหนิงเจี้ยงเฟยอย่างนั้นหรือ เป็นข้าแล้วมันจะทำไม จังอวดดียิ่งนักจัดการมันแล้วค่อยไปเอาสมบัติมา อย่ามัวแต่พูดมากนะ ชึงเอื้อ